โอเค สวัสดีชาวลอสแซนโตทุกคนด้วยวันนี้ก็จะกลับมาดูอัปเดตประจำสัปดาห์ในเกม GTA ONLINE กันอีกรอบหนึ่งถ้าไงมาเริ่มกันเลยดีกว่าที่รถฟรีแบบมีเงื่อนไขในสัปดาห์นี้ก็เป็นรถที่ชื่อว่า BF Club วิธีการปลดล็อกก็คือไปแข่งใน AS Car Meet ให้ได้อันดับ 4 ขึ้นไป 3 วันติดต่อกัน ส่วนรถสวยๆ ในโชว์รูมพี่เหม่งสีเมียนสัปดาห์นี้ ก็มีคันที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะก็คือ XA21 คันนี้ผมชอบมากๆ เพราะว่าสปอยเลอร์มันเป็นเหมือนกับออโต้อะไรอย่างเงี้ยก็สวยดีโดยรวม แล้วจะมีไอ้ Pegassi Torero ที่สวยใช้ได้อยู่เหมือนกัน แล้วก็ Luxury Autos ก็จะมี 2 คันตามที่เราเห็น ส่วนรถลองขับ 3 คันใน LS Car Meet ก็ตามที่เราเห็นอันนี้ และในสัปดาห์นี้มีเสื้อผ้าฟรีด้วย อย่างแรกก็จะเป็นเสื้อลายพรางแบบที่เราเห็นอันนี้ ก็ปลดล็อกไม่ยากเท่าไหร่ เราก็ไปเล่นไอ้ภารกิจขโมย supply ในบังเกอร์มา ให้ได้อย่างน้อยรอบนึงเนี่ย ก็จะมีสิทธิ์ได้รับเสื้อนี้ ส่วนเสื้อผ้าฟรีอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นไอ้ hoodie สีขาวนี้ ผมว่าลายแม่งโคตรเท่เลย ผมชอบมากไอ้กราฟิกของเสื้อตัวเนี้ย วิธีการปลดล็อกก็คือไปเล่นภารกิจขโมยงานวิจัยในบังเกอร์ ก็ขโมยให้ครบ 3 รอบก็จะปลดล็อก hoodie นี้มา ผมว่า hoodie มันก็สวยดี แต่งานวิจัยผมเต็มแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าจะไปขโมยทำไมวะ มาดูสำหรับพวกโบนัสเงินทั้งหลายในสัปดาห์นี้ ผมว่ามีหลายอย่างที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน อย่างแรกก็จะเป็นโบนัสคูณ 3 ทั้ง RP แล้วก็ทั้งเงินใน GTA ONLINE นั่นก็คือคูณ 3 Bunker Research Mission หรือว่า งานวิจัยในบังเกอร์แหละ ต่อมาโบนัสเงินคูณ 2 ก็จะมีพวกหมวดต่างๆ ดังนี้ มี Transform Reset แบบใหม่ และ Bunker Sale Mission หรือว่าภารกิจขายในธุรกิจบังเกอร์ก็นานๆทีก็มีเนี่ยก็ถือว่าไม่แย่ขนาดนั้น แล้วก็จะมี Bunker Ammunition Contract หรือว่าการเขาเรียกว่าอะไรทำภารกิจย่อยนะทำได้รอบละ 50,000 สัปดาห์นี้มีคูณ 2 ก็รอบละแสนก็ไม่แย่เลยสำหรับผู้เล่นใหม่ พูดถึงผู้เล่นใหม่ สัปดาห์นี้มีโบนัสเงินคูณ 2สำหรับ Contract Mission ของ Gerald และมันจะคูณ 4 RP ด้วย สรุปก็คือเงินอ่ะคูณ 2 แต่ว่า RP คูณ 4 ก็แปลกอยู่เหมือนกัน แต่ผมว่าคนที่เป็นผู้เล่นใหม่เพิ่งเริ่มเล่นอะไรเงี้ยไปทำพวก Contract Mission นะทำง่ายแล้วก็ได้เงินดี เพราะมันทำเสร็จก็ได้เงินเลย ผมแนะนำให้ทำในสัปดาห์นี้ โอเค ยังไงมาดูของลดราคาแจ่มๆในสัปดาห์นี้กันดีกว่าก็อย่างแรกจะเป็นของลดราคา 50% ก็คือ Ballistic Equipment อีนี่เนี่ยเราต้องไปปลดล็อกงานวิจัยในบังเกอร์ก่อน เพราะงั้นก็เฉพาะบางคนนะที่ซื้อได้ ต่อมาของลดราคา 40% ก็จะมียานพาหนะตามที่เราเห็นผมว่าไม่แย่เลยนะ แล้วก็ของลดราคา 30% เนี่ยก็มีของแจ่มๆอยู่นั่นก็คือธุรกิจบังเกอร์ จะรวมพวกค่าแต่งแล้วก็ค่าอัปเกรดด้วย เพราะงั้นใครที่แบบอาจจะมีบังเกอร์แล้วใช่ไหมแล้วอยากจะย้ายไปที่อื่นแบบเนี้ยผมว่าสัปดาห์นี้นี่เป็นจังหวะที่ดีมากๆ ก็คือเหมือนกับไปซื้อบังเกอร์ใหม่อะไรแต่ว่าเลือกเป็นสถานที่อื่นเอา ถ้าเกิดว่าใครอยากย้าย และอย่าลืมถ้าเกิดว่าเราย้ายใหม่แม่งก็ต้องไปอัปเกรดใหม่ด้วย เพราะงั้นถ้าดีสุดถ้าจะ save เงินสุดนะไม่ต้องย้าย ส่วนของลดราคา 30% ที่เหลือก็จะมีที่เห็นตามนี้ โอเค ด้วยความที่มีหลายคนส่งรูปภาพที่เขาแต่งรถหรือว่าแชร์รูปกันใน Discord เข้ามาเยอะ ผมก็จะมาให้คะแนนแล้วก็จะมาเหมือนกับวิพากษ์วิจารณ์จะว่าไงก็ได้ แต่เอาง่ายๆว่ามารีวิวแบบสนุกๆกันละกันสำหรับคนที่ส่งรูปภาพเข้ามา คนแรกเลยก็คนนี้แต่งรถตำรวจมารู้สึกว่าจะตามมาจากไอ้คลิปที่ผมแต่งรถตำรวจใหม่เนาะก็เลยบอกว่าแชร์รูปที่เนี่ยแต่งมาให้เราดูกันก็โอเคอยู่นะ อันนี้ผมชอบที่มันท่อมันเป็นเหมือนกับโครเมียมอะไรอย่างนี้ แต่โดยรวมก็ให้อารมณ์รถตำรวจดี7 เต็ม 10ไปเลยไม่ต้องหัก ต่อมาอันนี้แชร์รูปในคาโยเฉยๆไม่ได้เกี่ยวอะไรกัน ก็ได้เพชรชมพูนะรวยกันไปเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นรถตำรวจอีกคันหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าทำไมไปจอดอยู่กลางถนนนะลำบากชาวบ้านเขา แต่โดยรวมนี่ก็เป็นรถตำรวจแนวแพนด้าอีกแล้วขาวกับดำหวอมันอาจจะเยอะไปหน่อย แต่ก็สวยนะ โดยรวมนี่ให้7 เต็ม 10 เหมือนกันแล้วกัน ต่อมานี้โอ้เป็นแนวแบบนอกเครื่องแบบกันเลยทีเดียว แต่ไอคนที่คอสเพย์เนี่ยยังอยู่ในเครื่องแบบอยู่ แต่ไอรถนี่มันจะเป็นแนวสีขาว นานๆทีที่จะเห็นคนแต่งแบบเป็นสีขาวล้วน ก็ให้7 เต็ม 10 อีกเหมือนกันสำหรับคนนี้มันเป็นรถตำรวจเก่านะ ไม่แน่ใจว่าเขามาแอบอยู่ตรงพุ่มหญ้าอย่างนี้ทำไม อาจจะดักจับคนที่เมาแล้วขับอะไรแบบนี้ ไม่รู้ดิ ให้คะแนนเท่าไหร่ดีวะ4 เต็ม 10 แล้วกัน ส่วนคนนี้เหมือนจะ คือที่จอดรถมันก็อยู่ตรงนี้ทำไมไปจอดตรงนั้นวะ ให้คะแนน3 เต็ม 10 นะ แต่ก็ยังโพสต์รูปอื่นอีก รูปอื่นก็ยังจอดไม่ตรงอีก คะแนนเหลือ3 เต็ม 10ละเริ่มหักไปเรื่อยๆ นี่ก็ยังจอดไม่ตรงอีกเหลือ1 เต็ม 10 พอ ส่วนคนนี้น่าจะไม่ใช่รูปในเกมละ เอารูปในชีวิตจริงมาโพสต์แถวแถวดินแดง ก็รถตำรวจสวยดีผมชอบไอ้สีส้มเนี่ยไม่สีส้มใช่ไหมไม่ใช่สีเหลือง แต่ว่ามันเข้ากับสีแดงมาก ถือว่าคนนี้มีเขาเรียกว่ามีความรู้ในการแต่งรถนิดนึง ก็ให้คะแนน 8 เต็ม 10 นะ แล้วก็มีรถบรรทุกอยู่ข้างหน้าด้วย ก็แบบโอ้โห นี่มันประเทศไทย ส่วนคนนี้เหมือนกับว่าจะโพสต์รูปให้มดดูหรือไงวะทำไมรูปมันเล็กจังให้ 1 เต็ม 10 ส่วนคนนี้เป็นรถตำรวจ เหมือนกับว่าเขาจะมีรายละเอียดที่ซ่อนอยู่ด้วยก็คือเป็นเงาสี สีของเงาจะเป็นสีน้ำเงินนะ ผมชอบมาก ไม่ค่อยเห็นมีใครแต่งกัน เพราะว่ามันจะแต่งยาก คนนี้ถือว่าแต่งได้ค่อนข้างโอเคเลย ก็คือสีหลักจะเป็นสีดำใช่ไหม แล้วก็เงาจะเป็นสีน้ำเงิน เพราะงั้นให้คะแนนเรื่องความครีเอทีฟก็8 เต็ม 10 นะ ต่อมาคนนี้จะแต่งเป็นดำด้านล้วน ก็เป็น clean ดี โดยภาพรวมดูแนวสะอาดสะอาดก็ให้คะแนนไป 6 เต็ม 10 ส่วนคนนี้ให้อารมณ์เหมือนกับพวก NASCAR อะไรแบบนี้ ไม่แย่ ไม่แย่เลยแต่ว่ามันดูมืดไปหน่อยนะบางรูปอาจจะเป็นโทนของรูปที่เราอยากจะได้ มันก็ไม่รู้ดิ 5 เต็ม 10 นะ ต่อมาคนนี้สวยใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ มีองค์ประกอบของรูปดีด้วยก็คือหน้าชัดหลังเบลอ แล้วก็โอเคถึงจะแต่งเป็นแบบแนวแพนด้าทั่วไป แต่เขาให้ location ดีเพราะว่าลงรถสวยเนี่ยสีมันเข้าแล้วดูตรง background ดิ มีรถตำรวจอื่นมาจอดเรียงกันอยู่ด้วย ก็ให้อารมณ์แบบว่าเหมือนเราดูหนังแบบอยู่เหมือนอยู่ในเมืองกอตแทมไงไม่รู้ทำแบทแมนอะไรแบบนี้ก็ให้คะแนนไปเลย 9 เต็ม 10 ส่วนคนนี้ก็ มันคล้ายๆกันแต่ว่าอารมณ์จะอยู่ในร้านแต่งอะไรอย่างงี้มากกว่าเพราะว่าเนี่ยดูรถใน background ดิมันจะคล้ายๆกันเลยเห็นว่าเป็นรถแนว muscle อะไรอย่างงี้นะแล้วพอแต่งรถตำรวจที่แบบเป็น muscle เหมือนกันแล้วมาอยู่ในที่ของมันอะไรอย่างงี้ผมคิดว่า มันถูกที่ถูกเวลาก็ให้คะแนน8เต็ม10ไปเลยต่อมาคนนี้ แนว muscle เหมือนกันก็ไม่แน่ใจว่าไปทำอะไรในพื้นที่ก่อสร้างจะไปรบกวนคนงานหรือเปล่าแต่โดยรวมนี่ก็แสบตาเต็ม10ต่อมาเป็นแนวแพนด้าทั่วไปทำไมรูปไม่โหลดวะนี่แต่ว่าไฟมันเป็นสีแดงไฟสีแดงสวยดีโดยรวม ตึกเอเจนซี่เต็ม10ส่วนคนพวกนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาแชร์รูปอยากจะเห็นความสวยงามของเกมอะไรอย่างงี้มั้งแต่ก็ไม่รู้นะผมไม่ค่อยเข้าใจ ก็จะมีรถอื่นๆเนาะแล้วก็อันนี้เหมือนแนวสวาทเลยใช่ป่ะเนี่ยดูจากที่เขาคอสเพย์มาแล้วแต่ว่าเหมือนอยู่ประเทศไทยไงว่ามันอากาศร้อนก็เลยใส่ขาสั้น ก็โอเคอันนี้โอเคอยู่นะผมว่า6เต็ม10ส่วนคนนี้เหมือนจะ ไม่รู้ว่าจงใจเป็นสีนี้ไหมอาจจะแบบทำให้เหมือนตำรวจเหมือนตำรวจไทยแต่ผมนึกถึงไอ้หมีภูมากกว่าเพราะว่าเนี่ยดูสีดิเพราะงั้นก็ให้คะแนน7เต็ม10เป็นงานคอสเพย์หมีภูส่วนอันนี้ เอ๊ะใช่รถที่มันเพิ่งแจกฟรีไปหรือเปล่าวะส่วนคนนี้แชร์รูปที่เขาขับเรือมาแต่ว่าเรือมันแบบกลายเป็นเรือดำน้ำนะผมก็ทักไปส่วนที่เหลือก็จะมีประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าโหมีรูปเยอะมากวันนี้ก็จะมารีวิวแบบคร่าวๆเอาฮาเฉยส่วนอันนี้รูปอะไรวะเนี่ยใครสนใจอย่าลืมนะลิงก์ Discord อยู่ด้านล่างเข้าฟรีไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งนั้นสำหรับคนที่หน้าตาดีประมาณนี้แล้วกัน